ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย สภากาชาดไทย การดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วย ตอนที่สอง โรคหลอดเลือดสมอง
โอ้โอ้ยโอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกเวียนหัวจังเลย
เอ๊ะ นั่นป้าเมาทำไมเดินท่าทางแบบนั้นล่ะ เป็นอะไรนะ วันนี้ท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะ
วันนี้ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยนะ
ไปนั่งพักก่อน
ป้าเมาเป็นอะไรเหรอจ๊ะคุณย่า
แกบอกว่าเวียนหัวนะ แต่ย่าเห็นแกเดินเซไปเซมาด้วยนะ เอ๊ะ เหมือนย่าเคยอ่านเจออาการแบบนี้คล้ายโรคหลอดเลือดสมองนะ
แล้วไอ้โรคหลอดเลือดสมองเนี่ย มันเป็นยังไงเหรอคะ
โรคหลอดเลือดสมอง เกิดจากหลอดเลือดที่สมองแตก ตีบ หรืออุดตัน อาการที่ควรสังเกตและพึงระวัง F Face ปากเบี้ยว พูดลำบาก A Arm แขนขาอ่อนแรง S Speech พูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออก สับสน T Time รีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า การป้องกันดูแลตัวเองด้วยหลัก สาม อ หนึ่ง ควบคุมอาหารหวาน มัน เค็ม สอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สาม อนามัย คือคอยตรวจวัดความดันโลหิต ไขมัน และน้ำตาลในเลือด และทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ กับอีกสองสอ งดเสพสิ่งเสพติด และงดดื่มสุรา
แล้วอาการป้าเมาเป็นแบบนั้นเลยไหมคะ
ไม่จ้าป้าแค่เวียนหัวนิดหน่อย ได้นั่งพักดื่มน้ำสักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วล่ะ น่าจะเป็นเพราะเมื่อคืนดูซีรีส์ดึกไปหน่อยน่ะ <laughs>
ดีขึ้นก็ดีแล้ว ทีหลังเธอต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้นะ ฉันนี่ตกอกตกใจหมดเลย
หนูนึกว่าจะต้องพาไปโรงพยาบาลซะแล้ว
โอ้โห